กว่าจะเดินทางรอนแรมจากไทยมาถึงอเมริกาได้ก็แทบตาย แต่ก็ไม่ยาก <laughs> จากสนามบินมามหาวิทยาลัยโอไฮโอสเตท ยิ่งไม่ยากใหญ่ ที่คิดว่าไม่ยาก ทั้งที่เพลียแทบตาย คงเป็นเพราะว่าปลื้มที่มาเมืองนอกเทคครับ คงเป็นเพราะว่า คงเพราะว่าปลื้มได้มาเมืองนอกนั่นเอง สภาพบ้านเมืองที่นี่ จะว่าไปก็เหมือนเมืองไทย เพียงแต่รูปลักษณะบ้านเรือน อาคารสิ่งก่อสร้างมันคนละแบบกัน แต่อยู่ไปก็คงจะชินเหมือนที่ชินกับประเทศไทย เมื่อชินก็คงจะอยากไปเที่ยวเมืองโน้นเทครับ แต่เมื่อชินก็คงอยากจะไปเที่ยวเมืองนอกเช่นประเทศไทยบ้าง เหมือนตอนอยู่เมืองไทย แล้วก็อยากมาเที่ยวต่างประเทศมาเที่ยวอเมริกา <laughs> ที่ไหนก็ดีทั้งนั้น ขอให้ที่นั่นคือบ้านเรา เมื่อถึงมหาวิทยาลัยก็ลากกระเป๋าเดินทางไปลงทะเบียนนักศึกษา เสร็จแล้วก็ลากกระเป๋าต่อไปหอพักนักศึกษา ซึ่งก็ไม่ยากอีกเทครับ ซึ่งก็ไม่ยากอีก <laughs> ได้มาถึงเมืองนอกมันก็ดีอย่างนี้ ขรึมใจไม่เลิกเลย